แสน สนุกเอ่ยดังสวรรค์ เอ่ยชั้นดุสิต จะแหลกลานด้วยหมู่ เอ่ย ปัจจามิตร อัน มา แต่ทิศ บูรพา
ว่าอะไรพระศรีอนุชาสุดสายใจ ตำราน่ะบ่งบอกอย่างไร ในเรื่องดี จงเร่งทำนายทายให้พี่สิ้นกังขา
ขอพระบารมีคุ้มเกศา ข้าพระบาท พระสุบินนิมิตของพระเชษฐาธิราชบอกรางร้ายไม่สถาวร อันกลา ในพระกรได้แก่ ลงกา อุปมา สายชนวนไส้ ได้แก่พระองค์ น้ำมันยางได้แก่ พระญาติวงศ์ทั้งน้อยใหญ่ ความร้อนเริงพิษเพลิงไหม้ ได้แก่ นางสีดา หญิงที่วิ่งมาจุดไฟ ได้แก่ สัมมนัตถากาลีร้าย ส่วนแรงดำคำทำนายหมายเจาะจงคือองค์พระเจ้าพี่ แรงขาว ราวสำลีคือพระรามตามมารบ ขอพระองค์ดำรงภพโปรดทรงยับยั้งช่างพระหฤทัย พระสุบินนิมิตลางบอกเหตุเป็นเพศภัยควรระวัยระวัง
ได้ทรงฟังพระอนุชาพยากรณ์ นึกเคืองขัดสะบัด ถอนระคายหู ชะชะ กรณี แม้กูรู้กู ไม่เล่า แล้วหักใจ ว่า นี่แน่เจ้าโหราจารย์ เมื่อจะมีเหตุเป็นเพศพานเช่นทำนาย จะมี วิธี เสี่ยงสะเดาะเคราะห์ให้หายอย่างไรเล่า จงบอกพี่เถิดนะเจ้าจะได้เข้าใจ
ซึ่งจะเสี่ยงพระเคราะห์ เอ่ยสะเดาะนามเอ่ยตามใน คัมภีร์เอ่ ยหามีไหม